ติชำนี้ก็ได้บ่
มันยังบ่ดีมันยังเน่าอยู่เลยยัง
ยังเน่าอยู่
เน่าโนมเลย
เอาแล้ว
6 เดือนยังเน่า
แต่ว่าเจ็บนะเช้ายังบ่ได้เช้าเจ็บแต่อะไร
แห้งเลย อืม
แนวใดนะ
เออเจ็บนี่ก็ไข้แน่แล้วเจ็บไข้แล้วเน่า
ไข้แน่แล้วแต่มันยังเน่า
เน่าโนม
โอ้เลย
เน่าซ้ำ
อ๋อ ยังเน่ายังซ้ำอยู่
มันบ่แล้วบ่ทั่ว
มันบ่แล้วบ่ทั่วยังคิดอยู่
ยังคิดอยู่บ่แล้วบ่ทั่ว
ยังคิดเห็นที่ภาพที่ว่า เคยอยู่เคยกินนำกัน
เออเคยอยู่เคยไปนะมันกันแล้วมัน แบบไม่ดิบแล้วมาหักครึ่งนะ
และสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องก็มาพบพ่อกับ ช่อง บ่าวจ่อย Channel พี่น้องเนาะหรือว่าแนวใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปหา ทาง ท่านหมอเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่น บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่หรือว่าจังใดได้ยินข่าวคือว่าไปเกี่ยวข้าวเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็มาหาท่านหมอเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ สบายดีท่านหมอน้อย ไปใช้เขามื้อนี่ คือบ่ค่อยเห็น
มันก็ มันก็วัด
มาแต่ว่า ได้ยินข่าวว่าไปเกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวเข้าเมื่อนั้นวันนี้บ่ได้ไป
อ๋อเพิ่นจ้างวันเท่าไหร่นะเกี่ยวข้าวนะ
วัน130,000
กินน้ำเพิ่นบ่
กินน้ำเพิ่น
ย่างไปบ่ไปเกี่ยวข้าวมื้อนั้น
ย่างเลย
ว้า
ไก่นะโคกไป บ่ไปไป อยู่
บัดนี้ก็บ่ได้ไปแล้ว ทางท่านหมอเพิ่นก็บ่ได้ไปแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสมาหาเพิ่น มาเยี่ยมมายามมาลิ้นหัว เป็นจังไดแน่ อาจิตใจดีขึ้นมาแล้วบ่หรือว่ายังคิดคือเก่า
ใครแน่เนาะ
มีลูกหลานมาลิ้นนำนี่แหละเนาะ
มามีลูกหลานมาลิ้นมาโอลมนำ มาให้กำลังใจนี่ใครแน่เนาะ
อ๋อใครแน่น้อยหนึ่งเนาะ
ใครแน่เนาะ
ใครก็บ่มีคนปากคนเว้าอยู่ผู้เดียว นี่แหละพี่น้องเนาะอยู่ผู้เดียวก็คิดหลายคือว่านั่นแหละ จักสิเห็นแนวใด แค่มันอยู่ผู้เดียวก็จัก คิดว่าสิกินหยังสิอยู่จังใด
บ่จักได้เฮ็ดบาด
จักแนวเฮ็ดแนวหา เพราะว่า ทาง ท่านหมอเพิ่นก็นี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แต่ว่า เพิ่นจ้างแล้วมันไกลแล้วก็บ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไปแล้ว
เพราะว่าเฮาก็บ่มีรถบ่มีราง
บ่มี
ไปเมื่อนั้นย่างไปบ่
ย่างฮะ
ปาโธ่
ย่างเป็นประมาณ3 ชั่วโมงไม่จะหอดโคก
โอ้ 3 ชั่วโมงคนเดียวเจ้านั้นน่ะย่าง
คนเดียวแล้วหมู่ไปก่อนแล้วเขามีรถเขาก็บ่เอาอีก เห็นเขาก็กลายเป็นวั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 นไป ย่างไป
ก็ได้ย่างไปเนาะผู้เดียวก็ต้องได้ย่างนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ เรื่องท่านหมอเพิ่นคนเดียวเพิ่นก็ได้ย่างเพิ่นว่า ผมย่างไปเพื่อสิฮอดหน้าหมู่เกี่ยวได้ครึ่งหนึงนี่เขาก็บ่อยากจ้างอีก
แม่นแล้ว
เพราะว่าเฮาไปช่วย เฮาก็ไปแต่เช้าอยู่แต่ว่าเพื่อเฮาย่างไปฮอดเนาะ
ย่างไปฮอดไกลบาดนี้
เขาก็บ่อยากจ้างอีกแล้วอยากให้รถกว่าหมู่แล้ว มีผู้ชายผู้สาวไปนำบ่ไปเกี่ยวเขา
บ่เลยบ่มีมีแต่เมียเขาแล้วไปเกี่ยว ลูกเมียเขาเขาบ่ได้หยอกได้ไงเขาหรอก บ่ได้สนเขา
บ่ได้สนใจเขาเนาะ ยันว่าไปหาหยอกผู้สาวมีพ่อไปหาจีบผู้สาวแถวบ้านนี่ตั้งแต่พ้นมานี่
บ่ได้ไปใช่สักเทื่อเลย นอนวัดแล้วก็มานอนนี่นอนวัดนอนนี่
ก็นอนนี้เนาะ ก็นอกจากนี้แล้วก็ บ่มีแล้วไปทางไป มื้อนี้วันพระบ่คือหลวงพ่อตีกลอง
แม่นแล้ววันพระ
โอ้
วันพระมื้อนี้ อยู่ไปวันนี้เลย
งอมงอมแงมแงมปานนี้แหละเนาะ
บ่จักทาง บ่จักในสิเว้าบ่จักทางสิไป
บ่จักในสิเว้าบ่จักในสิว่าพี่น้องเอ้ยทองทานหมอเพิ่นก็ได้ ใช้มื้อนั้นไปลิ้นน้ำน้องหมายบ่ได้ยินข่าวเลย
ไป
อ๋อ
ไปถามมัน ถามว่า <coughs> ถามพ่อมันตีผ้าบ่วะ บ่ ถามพ่อ
ไปเนาะไปลิน หึงบ่ไปลิน
บ่ไปบ่พอชั่วโมงนะถามหาพ่อมันยากระลัดขับรถมันใหญ่
นี่เขาสิว่าไปจีบลูกสาวเขาติ ไปแป๊บเดียวก็คือเลย เฮาสิไป
บ่กล้าสิไปลิ้นน้ำเขาบ่กล้าปากกล้าเว้านำ เขาก็บ่มองเขาดอกเขา ฐานะต่ำต้อยเกินไปวันนี้แล้วบ่จักได้สิเฮ็ดสิไปสิมาเลย
ต่ำบ่ซ้อยแหล้วธรรมดานี่แหละก็มา นี่แหละเจ้าก็ชูต่อไป ก็ บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเลย เฮ็ดหยังจ้ะแต่ละมื้อ
อยู่
อยู่ซื่อๆนี่ อ๋อคันมาได้ไปเกี่ยวข้าวก็ได้เงินเนาะพอได้ซื้อ
ได้
ของอยู่ของกิน
ของอยู่ของกินนี่แหละ
แต่ว่าข้าวน้ำจำปาเนี่ยก็ยังกินอยู่วัดคือเก่า
กินอยู่วัดคือเก่า
อ๋อ กินอยู่วัดก็นั่งอยู่วัดนอนอยู่วัด จนค่ำจนมืดลางเทื่อก็นอนพุ่นเลยเนาะ
เธอก็นอนพุ่นเลยเธอก็มานอนพี่
ย่างไปตามทางนี่บ่ไปวัดก็ได้
ลัดไปป่าพี่แหละ
ลัดไปป่าไปดงพุ
ลัดไปป่าก็โค้งพุ่นแหละโค้งพุ่นแหละ
ไปในทางนี่เป็นหยัง
ลักอายเขาบ่กล้า เมียอยู่ในทางเขาได้เห็น
ใช่เฮือนเมียเจ้า
พุ่นเลย ค่ำละไป
อ๋อ
บ่ให้เขาเห็น
อ๋อ ไปผ่านเฮือนเมียบ่นี่ไป
ผ่านเฮือนเมียของเมีย เฮือนเมียตัวหน้าเอาแหละ
โอ้ เพิ่น เจ้าบ่ย้านบ่ เพิ่นเว้าว่าบ่แม่นไปจอบเพิ่นเจ้า เพิ่นเว้าว่าไปในนี่
แล้วว่าคันเขาเห็นแล้วคิดย้านแล้ว ย้านแล้วของ ย้านเขาว่าเฮาจะไปฆ่าไปฟันเขา ไปจอบไปซ้อมเขา เฮาเป็นคนบ่มีนะ พอดีเขาเป็นโทษอีก แฮงสิจับอีกกันอีก
นี่แหละเจ้าไปนี่ก็ได้นี่ ย่างไป
ไปทางพี้มันโค้ง มันบ่มีทางไปได้นะ หาที่บ่ไปพี้ ไปนี่ไปลงหั่น เที่ยวไปพุ้น คันค่ำแล้วแม่นบ่ไปนะ
ค่ำมืดแล้วบ่ไป
ค่ำแล้วบ่ลงเฮือนบ่ไป คัน
ไป อยากก็ต้องอดเอา
อดเอา ลงไปปัจจุบันว่า อันนั้นเฮ นี่เฮ วัดเข้าน้ำซ้ำปลานี่ เฮาเพิ่นมาอยู่นำหมู่ซ้ำปลานี่ ลักไก่ลักกา ก็จะหมู่สิว่านั่นนี่ หลายอันหลายอย่าง เราไปทางนี้มันหาในใจเนี่ย อยู่
นอนคดอยู่แบบนี้เชียนะ
นอนคดต้องรีอยู่ ยาก
อ๋อ บ่นอนนี่ก็บ่ได้ผันบ่ได้เหี้ยหยังบ่
บ่ได้ผันหยังเลย
ย้านว่าผันแบบว่า มีความผันว่าสิเฮ็ดหยังเด้กับอนาคตวันข้างหน้า
บ่ มันบ่ได้ผันแหละ บ่นึกบ่ผันแหละ อยู่นี่อยู่ มีแต่คิดแต่ในเดียวนะ
อ๋อ
ว่าคิดเนี่ยคิดบัดเฮานี่ โอ้ อยู่นี่ อยู่บ้านนี้เป็นไปบ่
อ๋อ อยู่บ้านนี่คิดอยู่ในใจคนเดียว แต่ว่าวางแผนวันข้างหน้า สิเอาเมียอยู่บ่เจ้า วันข้างหน้าดอก เฮาอนาคตเฮามองบ่เห็น แต่คิดในใจว่า ยังสิเอาอยู่บ่ หรือว่าหยุดก่อน
คิด อยากลบเลย
อยากลบ
อยากลบเลย ใจลบเนาะ เห็นเขาก็จะย้านนะ ใจลบ ยังเป็นแบบเก่า เจ็บแฮงเลยจ้ะ เจ็บ ลบแล้วว่าจังซั่นลบ
อยากลบ อยากถอนโตแล้ว
มันเป็นว่าเก่า มันเจ็บแฮงนะ เจ็บแฮง มันช้ำเนี่ยนะ ช้ำ
เรื่องผู้หญิงผู้หญิงนี่อยากหย่าและอยากถอยแล้วเนาะ
ถอยแล้ว ลบ
อ๋อ คันแม่นว่าเขามามักก็สิบ่เอาบ่
หย่าแล้ว ยอม
ยอมแล้ว
ยอมแล้ว เดี๋ยวนี้จักแล้ว โอ้ ตัวหน้าไปพุ่นนะ
ย้านว่าวันข้างหน้าเฮาเว้า
ว่าเว้าหันบ่ได้แล้วเธอ ลางเทื่อก็เฮาคิดว่าเฮาลืมแล้วกับผู้เก่านะ พอเขาเซาเจ็บเซาปวดขึ้นมักขึ้นหยังเขาว่าหันบ่ได้นะ
คันคิดว่าวันนี้คันแม่นสิเอา เอาน้อยกว่าเก่าบ่ หรือว่าเอาหลุด เอาส่ำเก่า
คิดนี่นะ
คิด ความคิดซื่อๆนะ แค่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ดอก คิดซื่อๆว่าสิเอาประมาณส่ำเก่าบ่ หรือว่าสิเอาแบบรุ่นน้อย
น้อยจะบ่เอา น้อย
เป็นหยัง
น้อยบ่เอา ຢ້ານເປັນຫວັດເກົ່າອີກ.
ອ້າວ
ຢ້ານເປັນຫວັດເກົ່າ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ແບບວ່າເອົາເມຍແບບອາຍຸ 20 ກວ່ານີ້ປະມານນີ້.
20 ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ດອກ ແຮງນີ້ຢ້ານເປັນຫວັດເກົ່າ.
ອ້າວ ເຈົ້າເອົາ
ຢ້ານເຂົາປະເຮົາອີກຫັ້ນນະ ຢ້ານເຂົາປະເຮົາອີກ. ລອດຕາຍ.
ເອົາ ເຈົ້າເອົາເມຍຕອນນັ້ນອາຍຸຈັກປີ? ຂໍໂທດເດີທີ່ຖາມ.
ອາຍຸ ເບິ່ງເດີ ອາຍຸຫວ່າງ 50 ອັນ ເບິ່ງວ່າ ຫວ່າງ 46 ນີ້ແຫຼະ.
46. ສົມມຸດວ່າເຈົ້າ ສົມມຸດວ່າມີໂອກາດໄດ້ເມຍນ້ອຍກວ່າທີ່ເຈົ້າໄດ້ ເຈົ້າຊິບໍ່ຢາກໄດ້ບໍ່ ຊະເມຍນ້ອຍ? ກໍເຄີຍຄິດບໍ່ຢາກໄດ້ເມຍນ້ອຍນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ຄິດ ຢ້ານຫຼົບ ໃຈຫຼົບ ຍອມແລ້ວ ໃຈຫຼົບ.
ຍອມແລ້ວ.
ຍອມ ໃຈຫຼົບ.
ຢ້ານສູ້ເຂົາບໍ່ໄຫວບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ຕາຍໃຈບໍ່ຂາດນະ ຕາຍໃຈບໍ່ຂາດ ເຈັບ ມັນ ໂອ້ຍ ລຳບາກແຮງ ໄປພົບຈັ່ງເຫັນ ໄປເປັນຈັ່ງພໍ້ ໃຈນີ້ສັ່ນຢູ່ ລະດັບເດືອນ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນ ຍັງບໍ່ຢາວາຍເລີຍ. ດຽວນີ້ນະວາຍແລ້ວ ເຈັບ ຊ້ຳບາດນີ້
ຍັງຊ້ຳອີກ.
ຊ້ຳບາດ.
ເອົາແລ້ວ
ຊ້ຳເນົ່ານຸ້ມນະ.
ທັງຊ້ຳເນົ່າທັງນຸ້ມ ຂະໜາດບໍ່ມີຄົນຕີຄົນ ມັນຊ້ຳເອງເລີຍຕິ ມັນຊ້ຳໂດຍອັດຕະໂນມັດ.
ຊ້ຳເອງເລີຍ.
ປາໂທ້ ປານນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈົນຊ້ຳ ທ່ານໝໍເພິ່ນວ່າ.
ເຫັນຊິເວົ້າແລ້ວກໍ ຄືແມ່ນຄົນໄຂ້ນີ້ມັນ ໂອ້ ຂະໜາດປົວກໍຊິເບິດຫຼາຍ ກໍຢ້ານບໍ່ຢາກຄືນພຸ້ນລະ.
ອໍ ກັບມາໄດ້ເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ.
ກັບມາໄດ້ເລັກໆນ້ອຍ
ໆ ກັບມາຄົນໄຂ້ກໍປົວຈົນບໍ່ຢາກຄືນ.
ເຫັນວ່າຕາຍເຄິ່ງໜຶ່ງ ຍັງໄຄ ຍັງຄົງຍັງພໍໄດ້ເຄິ່ງ. ອັນນີ້ຄ່ອນນະ
ຄ່ອນເຄິ່ງ
ຄ່ອນເຄິ່ງໄປນະ ຊິວ່າແລ້ວກໍຍັງ 20% ນະ
ຍັງ 20% ບໍ່ຕາຍນີ້ນະ.
ບໍ່ຕາຍນະ.
ໂອ້ ປະມານ 20% ຢ້ານວ່າຄິດວ່າສັກວັນໜຶ່ງທີ່ວ່າຄົນທີ່ເຂົາຖິ້ມເຮົາໄປ ຄົນທີ່ເຂົາໄລ່ເຮົາໜີ ເຮົາຄິດວ່າເຮົາຊິເອົານ້ອຍກວ່າເຂົາ ໃຫ້ເອົາຊະນະຈິດໃຈເຂົາ ຄິດແບບນັ້ນບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຖານະເຮົາມີນະ ຖານະເຮົາ
ອ້າວ
ເປັນໄປໄດ້ເນາະ ວ່າໄດ້ເນາະ
ເຜື່ອວັນຂ້າງໜ້າ ສົມມຸດວ່າເຮົາມີ ເຮົາຫາເງິນຫາຄຳໄດ້ແບບໃດແບບໜຶ່ງເດ້ ຫຼືເຮົາມີພໍຢູ່ພໍກິນ ມີແບບວ່າເຮົາໄປຫາຈີບເອົານ້ອຍກວ່າຄົນທີ່ເຂົາໄລ່ເຮົາໜີ ເຮົາຢາກໄດ້ນ້ອຍກວ່າເຂົາ ໃຫ້ເຂົາອິດສາເຮົາວ່າ ອ້າວ ຂະໜາດເຮົາສ່ຳນີ້ ເຮົາກໍຍັງເອົານ້ອຍກວ່າຄົນທີ່ຜ່ານໄປໄດ້ຫັ້ນນະ. ເຄີຍຄິດບໍ່ ອະນາຄົດວັນຂ້າງໜ້າ ເຄີຍຄິດວາງແຜນໄວ້ຫຼືແນວໃດ?
ບໍ່ຄິດໄດ໋ ດຽວນີ້ບໍ່ຄິດ ດີຕະໜ້າກໍບໍ່ຄິດ ກໍຊິວ່າບໍ່ຄິດ ມັນບໍ່ມີທາງໄປແລ້ວ.
ບໍ່ມີທາງໄປແລ້ວ
ເບິດທາງເລືອກແລ້ວ.
ຢ້ານວ່ານີ້ແຫຼະ ແບບວ່າສັກຫືດສັກຢານີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າຢ້ານວ່າມີ ເຮົາເກັບເງິນເກັບຄຳໄດ້ຈັກກ້ອນໜຶ່ງ ກ້ອນນ້ອຍໆ ເຮົາກໍຕໍ່ທຶນຕໍ່ຫຍັງ ເຮົາກໍມີກຳໄລ ມີຫຍັງເລັກໆນ້ອຍໆຕໍ່ໄປວັນຂ້າງໜ້ານະ.
ຢາກຫຼົບ ຫຼົບແຫຼະ ຫຼົບ ໃຈຫຼົບ
ຫຼົບຢ່າງດຽວ
ຫຼົບຢ່າງດຽວ.
ເອົາແລ້ວ ມັນຊິໄດ້ເມຍນຳເຂົາຢູ່ບໍ່ບາດນີ້?
ຫຼົບເລີຍ ເຮົາຫຼົບນຳມັນວ່າ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນອັນທຽບໄດ໋ ບໍ່ມີອັນທຽບໄດ໋
ບໍ່ມີອັນທຽບ
ບໍ່ມີອັນທຽບເທົ່າໃນໂລກອັນນີ້ ເປັນວ່ານີ້
ຄັນບັດນີ້ນະ ຄັນແມ່ນເອົາ ໄດ້ເຈັບບັດນີ້ຢ້ານຕາຍ.
ຕາຍເລີຍ.
ຕາຍເລີຍຕິ?
ຕາຍເລີຍ ຄັນເປັນແບບນີ້ນະ.
ອໍ
ຕາຍເລີຍເດ້ ເຫຼືອແຕ່ເກເດໂລດ ນ້ຳຜຸຍກໍບໍ່ຄືນ.
ນ້ຳຜຸຍກໍບໍ່ຄືນ.
ບໍ່ ຕາຍເລີຍ.
ປາ
ຖົມດິນເລີຍ ຕາຍເລີຍໂລດ. ຜູ້ໃດພົບຈັ່ງເປັນຈັ່ງເຫັນ ໃຜເປັນຈັ່ງພໍ້. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຊິຕາຍ ຊິຕາຍນຳຜູ້ສາວນີ້ບໍ່ໄດ້ນີ້ ຕ້ອງໄວ້ກ່ອນ.
ຈັ່ງວ່າເຫັນກະ ເຫັນໃຜກະບໍ່ເວົ້ານຳ ຢ່າ ມັນເປັນວ່າເກົ່າ ມັນຫຼົບ ໃຈຫຼົບ ຢ້ານ.
ແບບວ່າຜູ້ຍິງແບບວ່າສາວແມ່ຮ້າງໃໝ່ໆທັກນີ້ກໍບໍ່ປາກນຳເລີຍ.
ບໍ່ ຢ່າ ມັນ
ຮອດບໍ່ເວົ້ານຳ ຍັງກົ້ມໜ້າໄປຢ່າງດຽວ.
ກົ້ມໜ້າໄປເລີຍ.
ໂອ້ ເຂົາສົມມຸດວ່າຄົນຮູ້ຈັກໄດ້ທັກວ່າ ເອີ ເຈົ້າຊິໄປໃສ ຢ່າງນັ້ນຢ່າງນີ້ ກໍບໍ່ປາກນຳເຂົາທີ. ເອົາແລ້ວ ຄືບໍ່ປາກ
ມັນກໍຊິຄືກັນເບິດຫັ້ນລະ.
ອ້າວ ມັນແລ້ວແຕ່ບາງຄົນໃດ໋.
ນັ້ນຄືກັນເບິດນະ ລົດ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍວ່າມັນ ຢ້ານມັນບໍ່ຄືກັນປານໃດແຫຼະ ບາງຄົນມັນກໍຊິແບບອີກແບບໃດແບບໜຶ່ງ ມັນທີ່ແມ່ນຄົນທີ່ໃຊ່ກັບຄົນທີ່ມັນບໍ່ໃຊ່.
ມາເບິ່ງແລ້ວກໍ ນັ້ນເປັນແບບອີນີ້ຄືເກົ່າ.
ເອົາແລ້ວ
ແຕ່ລະຄົນນະນະ ເບິ່ງ ເຫັນຄອຍໆເບິ່ງໄກແລ້ວ ເຂົາມາໃກ້ເຮົາກໍບໍ່ເບິ່ງ. ມັນເປັນວັດເກົ່ານີ້ຕາຍເລີຍ ຕາຍເລີຍໂລດ ຕາຍເລີຍ.
ຢ່າວ່າຄິດແບບວ່າ ໃນບ້ານນີ້ເຮົາເອົາຫຼາຍຄົນແລ້ວ ເຮົາເອົາຄົນສອງຄົນແລ້ວ ໂອ້ ໄປຫາບ້ານອື່ນແບບນັ້ນ ແບບວ່າເຂົາບໍ່ຈັກແບບວ່າເຮົາແບບໃດ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ ຄິດວ່າບ້ານອື່ນນີ້ ຄິດວ່າເປັນວ່າແມ່ຮ້າງແມ່ໝ້າຍ ຫຼືວ່ານີ້ນະ.
ເອີ ກະ
ວັນຂ້າງໜ້າດອກ ບໍ່ແມ່ນວ່າຕອນນີ້.
ເພິ່ນລືມ ແບບວ່າລືມ ມັນດີ ບາດດີ ມັນຫຍັງແລ້ວເບິດແລ້ວ ເອີ ເວົ້າຫັ້ນບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ດີຢູ່ຕິ ຊ່ຳນີ້
ຍັງບໍ່ດີ ມັນຍັງເນົ່າຢູ່ເດ້
ຍັງເນົ່າຢູ່.
ເນົ່າໂນມ
ເອົາແລ້ວ
6 ເດືອນຍັງເນົ່າແຮງ.
ແຕ່ວ່າເຈັບນະ ເຊົາ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຊົາເຈັບ ແຕ່ແນວໃດນະ?
ເອີ ເຈັບນີ້ກະໄຄແນ່ແລ້ວ
ໄຄແນ່ແລ້ວ
ໄຄແລ້ວ
ແຕ່ມັນຍັງເນົ່າ
ເນົ່າ
ໂອ້ເລ
ເນົ່າຊ້ຳ.
ອໍ ຍັງເນົ່າຍັງຊ້ຳຢູ່
ມັນບໍ່ແລ້ວບໍ່ທົ່ວ
ມັນບໍ່ແລ້ວບໍ່ທົ່ວ ຍັງຄິດຢູ່.
ຍັງຄິດຢູ່ ບໍ່ແລ້ວບໍ່
ຍັງຄິດເຫັນທີ່ພາບທີ່ວ່າເຄີຍຢູ່ເຄີຍກິນນຳກັນ
ເຄີຍຢູ່ເຄີຍໄປນຳກັນ ແລ້ວມັນແບບໄມ້ດິບແລ້ວມາຫັກເຄິ່ງນະ.
ກະທາງເຈົ້ານີ້ບໍ່ເຄີຍຄິດເລີຍວ່າໄມ້ມັນຊິມາຫັກບັດຕອນສຸດທ້າຍ?
ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ.
ຫຼືວ່າສົມມຸດວ່າເຈົ້າເຮັດຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ບໍ່ ເພິ່ນຄິດແບບນີ້ກໍບໍ່ຈັກ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຢ້ານວ່າເລື່ອງແບບວ່າບົນຕຽງຢ່າງຊັ້ນຢ່າງຊີ້ຫັ້ນນະ ທີ່ວ່າເຮັດບໍ່ໄດ້.
ເພິ່ນບໍ່ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງນະ.
ຢ້ານວ່າເຈົ້າເຮັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນ ເພິ່ນ ຄົນບາງຄົນມັນຕ້ອງການ ມັນກໍຄິດ ແບບວ່າເຮັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເຂົາກໍຢາກໄປຄົນອື່ນ ເຂົາກໍຢາກພິຈາລະນາແບບນັ້ນບໍ່?
ກໍຊິແມ່ນແນວນັ້ນລະວ່າ.
ເອົ້າ ເຈົ້າກໍໄດ້ຢູ່ບໍ່ລະ?
ໄດ້ຢູ່ ເຫິງໆ ບໍ່ແລ້ວ ເດືອນໜຶ່ງສອງເດືອນ ໝູ່ຈະອອກໄປນານຳ. ເວົ້າຄວາມຈິງ ອອກໄປນານຳ.
ອໍ ເດືອນສອງເດືອນພຸ້ນຍັງອອກໄປ. ເອົາແລ້ວ ເຈົ້າຄືບໍ່ເຂົ້າມາຊັ້ນ?
ບໍ່ເຂົ້າແລ້ວ ເຂົ້າໄປເຂົ້າງົວເຂົ້າຄວາຍ.
ປະໄວ້ແລ້ວເນາະ ເມຍຢູ່ເຮືອນກໍມາແລ້ວ.
ມາເທື່ອເພິ່ນກໍມີແຕ່ຄວາມຮ້າຍຫັ້ນນະ.
ນັ້ນແຫຼະ ມັນຂາດເຫິງແບບນີ້ກໍບໍ່ຈັກ.
ມີແຕ່ຄວາມຮ້າຍ ຄວາມເວົ້າ ຄວາມວ່າລະ ນີ້ເພິ່ນຢູ່ກໍຊິຜິດໄປ ອາຍບ້ານອາຍເມືອງໝູ່. ປົບໄປນາ.
ຂ້ອຍຢ້ານວ່າເຈົ້າຂາດແບບນີ້ແລ້ວ ບົກຜ່ອງແບບເລື່ອງແບບນີ້ ມັນກໍເລີຍແບບວ່າທຳໃຫ້ເຂົາແບບວ່າເບື່ອ ຢ່າງຊັ້ນຢ່າງຊີ້ຫັ້ນນະ ແບບວ່າ
ຢ້ານຊິແມ່ນແນວນັ້ນບໍ່ຈັກນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳ.
ເຮົາເຮັດຫຍັງ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດແບບວ່າຕາມຈຸດປະສົງທີ່ຄົນຕ້ອງການ ຄົນເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍເວົ້າໄປຊື່ໆດອກ ເຮົາກໍ
ແມ່ນແລ້ວ
ຮູ້ວ່າ ສົມມຸດວ່າມັນບໍ່ໄດ້ ມັນກໍ ຫ້ວຍ ຄົນເຮົາກໍຍັງໜຸ່ມຍັງອັນນັ້ນຢູ່ ມັນກໍຕ້ອງການແດ່. ຂອງພວກນີ້ເຮົາກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້.
ຄັນຄິດແບບນັ້ນລະຍອມແລ້ວ.
ຍອມແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ຄືນໜຶ່ງສອງສາມເທື່ອ?
ບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ສົມມຸດເຫິງຊ່ຳນັ້ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່ ສອງສາມ?
ໃໝ່
ຮະ?
ໃໝ່ຊິໄດ້ແຫຼະ ໃໝ່ ຜົມໃໝ່ນະ ຜົມເອົາໄດ້ 3 ປີແລ້ວເນາະ.
ທີແລກນະໄດ້ຢູ່ສາມເທື່ອ.
ໄດ້ ບໍ່ອຳດອກ.
ໂອ້ ຄັນຕໍ່ໄປແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງກໍຍະ.
ໄດ້ຢູ່ ຄັນໄປຫາ ກໍໄດ້ຢູ່.
ແບບວ່າຄູ່ມື້ນີ້ໄດ້ບໍ່? ສົມມຸດວ່າແຕ່ລະມື້ ແຕ່ລະມື້
ໄດ້ຊິດອກ.
ມື້ລະເທື່ອນີ້ນະ.
ໄດ້.
ອໍ
ໄປໄດ້ ມັນໃກ້ໝູ່ບໍ່ໄດ້.
ມັນແຕ່ວ່າມັນໃກ້ເຂົາບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍໝູ່ ມັນບໍ່ໃຫ້ໃກ້ແລ້ວ.
ອໍ ຢ້ານວ່າເທື່ອດຽວເຂົາບໍ່ຢາກໄດ້ ເຂົາຢາກໄດ້ສອງສາມແບບນີ້.
ຊິແມ່ນກໍຍອມແລ້ວແຄ່ນັ້ນ ໝູ່ບໍ່ໃຫ້ໃກ້ ນັ້ນກໍບໍ່ໃຫ້ໃກ້.
ບໍ່ ສົມມຸດວ່າເຂົາໃຫ້ໃກ້ນີ້ນະ ສອງສາມນີ້ກະໄຫວບໍ່? ຄິດວ່າໃນໃຈຄູ່ມື້ນີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ດອກ.
<laughs> ຍອມກ່ອນເລີຍ.
ຍອມ.
ເທື່ອດຽວກໍຈົນຫັກລົມອອກແລ້ວນີ້.
ບໍ່ໄດ້ດອກ ສອງສາມ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ຍອມ.
ຢ້ານວ່າມີກິນ ມີຢາເດັດຢາດີ.
ບໍ່ ເຫຼົ້າຢາຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ກິນນະ.
ຢ້ານວ່າກິນ
ກິນເຫຼົ້າບອງຢາບອງຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ອໍ ຢາແບບອັນນີ້ໄດ໋ ຢາການແພດການຫຍັງ.
ມາເບິ່ງໂຕຈິງຄັກໆແລ້ວນີ້ກໍ ເວົ້າຄວາມຈິງຄັກໆນີ້ ມີຜູ້ນີ້ ມັນບໍ່ມັກລະວ່າ ມັນເປັນແບບນີ້ ມາຄິດເບິ່ງແລ້ວ ໝູ່ບໍ່ມັກເຮົາ.
ເຈົ້າຄິດວ່າເຂົາບໍ່ມັກເຈົ້າ.
ຄິດວ່າເຂົາບໍ່ມັກ ເຮົາເປັນຄົນຈົນເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເປັນຄົນຈົນ ເຮົາເປັນຄົນບໍ່ມີ. ມັນບໍ່ສົມຖານະເຂົາວ່າ.
ໂດຍ.
ຄິດແນວນັ້ນ. ໃຈຄິດອັນໜຶ່ງ ອັນສອງມາກໍລູກເຂົາບາດນີ້ 3 ປີແລ້ວກະ ລູກກໍເອົາ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງວ່ານະ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າແນວນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງ ນອນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ.
ນອນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄົນດຽວ ງອກໆແງກໆໄວ້ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໄປຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ເຮັດໂພດເຮັດແຄ່ໄປນະ.
ເຮັດແຄ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ານໝໍກໍຢູ່ຄົນດຽວ ແບບວ່າຢູ່ຕາມພາສາ ຊະວ່າ ເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນຊະ ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ຢູ່ກັບລູກກັບເມຍ ກັບລູກເມຍບໍ່ຢູ່ນຳເນາະ. ກໍເລີຍຈະເປັນຢູ່ຜູ້ດຽວລາວກໍໄດ້. ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຊິໃຫ້ທ່ານໝໍເພິ່ນຊື້ມາມ່າກິນກັນຈັກ 10 20 ພັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມີຫຼາຍ ເຮົາກໍໄດ້ຢາກໃຫ້ເພິ່ນກິນເນາະ ພໍໄດ້ຊື້ມາມ່າຊື້ໝີ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ກະເລັກໆນ້ອຍໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະບໍ່ມີເຮືອນບໍ່ຈ່ອຍກະໃຫ້ໄດ້ຊ່ຳໃຫ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະບໍ່ໄດ້ມີຫຼວງມີຫຼາຍ ກະພໍວ່ານ້ຳໃຈຈາກບໍ່ຈ່ອຍເລັກໆນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຊິມາຖ່າຍມາອັບເດດທ່ານໝໍນີ້ແຫຼະ ຍາມມີກະໃຫ້ເພິ່ນ ຍາມບໍ່ມີກະບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ກະນ້ຳໃຈຈາກບໍ່ຈ່ອຍ 20,000 ກີບຈ້ະ ໃຫ້ທ່ານໝໍໄວ້ຊື້.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໄວ້ຊື້ເຂົ້ານ້ຳເພິ່ນກິນ ຫຼືວ່າຊື້ມາມ່າຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ຊື້ກິນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ເຮົາກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນ ຊ່ວງຄ່ຳໆລົງແລງແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນພັກຜ່ອນ ດຽວມື້ໜ້າມື້ໃນເຮົາກໍຊິມາຢ້ຽມມາຢາມເພິ່ນ ຖ້າວ່າເພິ່ນຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ຖ້າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈ. ຖ້າວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທ່ານໃດຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈທ່ານໝໍ ຫຼືວ່າຊິຊື້ຫຍັງເຂົ້ານ້ຳຈຳປາກໍແລ້ວແຕ່ ກໍວອນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນໃຈດີເນາະ. ກໍຢາກ ຖ້າວ່າຢາກຊ່ວຍທ່ານໝໍ ເພິ່ນກໍເຮັດດຸໝັ່ນຂະຫຍັນຢູ່ ເຮັດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າຫາກຍັງຄິດຍັງຊ້ຳໃຈຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກໍສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີທ່ານໝໍ ໂດຍ.